สวัสดีครับ oat จากช่อง oat amma นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาของใครหลาย ๆ คนนะฮะที่บางทีสอบถามผมเข้ามาว่าทำไมต่อทีวีกับเสาอากาศแล้วเนี่ยดูช่องห้าเนี่ยมันไม่มีเสียงอยู่ช่องเดียวช่องอื่นเนี่ยเปิดไปเนี่ย คือเสียงมาปกติเลยนะนะฮะแต่ช่องห้าเนี่ย ไม่มีเสียงอยู่ช่องเดียวนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำว่ามันเกิดจากอะไรนะครับโอเคก่อนอื่นก็คือถ้าเกิดใครเจอปัญหาช่องห้าไม่มีเสียงเนี่ยนะครับ นะครับ อย่างแรกเนี่ย อ่าให้เราเช็คดูก่อนว่าเราตั้งค่าภาษาของตัวเครื่องเนี่ยเป็นภาษา อะไรไว้นะฮะก็คือหลักๆเนี่ยสมมติระหว่างที่ทีวีกำลังเปิดเล่นอยู่นะฮะเรากดโอเคที่รีโมทนะฮะแล้วกดปุ่มสีเหลืองนะครับกดปุ่มโอเคแล้วก็สัญลักษณ์สีเหลืองบนรีโมทเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวขึ้นมาด้านบนนะครับว่าเอ่อเลือกเป็นภาษาอะไรอยู่ ซึ่งถ้าเกิดเสียงที่มันไม่ออกเนี่ยมันจะอยู่ที่ เอ็น เอ อาร์ ตรงนี้นะครับอ่าก็ให้แก้เป็นประเทศไทยภาษาไทยไปนะครับอ่าคราวนี้ตัวเสียงมันจะกลับมาใช่ไหมครับ อ่าตัวเสียงกลับมา แต่ปัญหาคือว่าพอเราเปลี่ยนช่องไปแล้ว
กรองพวกน้ำก่อนที่จะ
นะฮะเปลี่ยนช่องกลับไป
พวกฝุ่นตะกอน
แล้วเปลี่ยนกลับมาใหม่นะครับ
เข้าไปได้นะคะอาจจะไหลเข้าไปช้าทำให้เครื่องไม่สามารถ
เสียงหายอีกแล้วนะฮะช่องห้าเสียงหายอีกแล้ว คราวนี้เดี๋ยววิธีการจะให้มันกลับมาเป็นค่า ปกติโดยที่ว่าเสียงมันจะออกตลอดนะครับ โดยที่ว่าจะปิดทีวีเปลี่ยนช่องอะไรเนี่ยมันจะจำไว้ตลอดแนะนำนี้ครับ ก็ ของระบบ webOS ใช้เหมือนกันหมดนะครับ ก็คือกดปุ่ม setting หรือสัญลักษณ์ฟันเฟืองที่รีโมทนะครับ เราเลือกไปที่การตั้งค่าทั้งหมดนะครับ สัญลักษณ์จุดสามจุดด้านล่างสุดนะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาหาบรรทัดที่ใช้คำว่า การเข้าถึงนะครับผม การเข้าถึงอันล่างสุดเลยนะครับถ้ารุ่นบางรุ่นอาจจะอยู่รองสุดท้ายแต่ว่าจะใช้คำว่าการเข้าถึงหรือ accessibility นะครับ ส่วนถ้าเกิดเมนูย่อยเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่าคำอธิบายเสียงนะครับ ก็ถ้าเกิดเซตเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น audio description นะครับ สังเกตดูโหมดนี้มันเปิดอยู่นะครับ คือแนะนำนะครับว่าให้เราสั่งปิดซะ เดี๋ยวอธิบายก่อนว่าโหมดนี้คืออะไร audio description เนี่ยมันจะเป็นเอ่อเหมือนเป็นคำอธิบายเสียงเหมาะสำหรับผู้พิการนะครับทางสายตาที่บางทีแบบเขาฟังเสียงแล้วเนี่ยนะครับบางอย่างเขาอาจจะไม่ทราบว่ารายละเอียดมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือบางรายการเนี่ยนะครับของช่องทีวีเนี่ยเขาจะมีเป็นสัญลักษณ์ เอ ดี นะครับขึ้นมาคือว่ารายการนั้นเนี่ยนะครับมีการออกอากาศด้วยระบบเสียง audio description นะครับพวกนั้นก็คือจะมีมีตัวช่วยอยู่ ซึ่ง หมวดนี้นะครับมันดันมาส่งผลกับตัวช่องททบห้านะครับช่องเลขหนึ่งนะครับ ก็แนะนำเดี๋ยวว่าให้ปิดโหมดนี้ซะนะครับ อ่าคราวนี้ตัวเสียงเนี่ยนะครับมันจะกลับมาแม้กระทั่งเราเปลี่ยนช่องนะครับ อ่าเปลี่ยนไปช่องอื่นนะครับ กลับมาใหม่อีกทีหนึ่ง
ขึ้นสูงเป็นเหมือน
อ่าอันนี้ก็จะกลับมาจำค่าได้เป็นปกตินะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับตัวระบบ webOS เนี่ยก็คือจะใช้เป็นวิธีนี้นะครับทั้งหมดเลย ส่วนเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมกับไอตัวที่เป็นระบบตัวใหม่ของ LG ที่เป็นซีรีส์ UN เจ็ดพัน นะครับ LN ห้าหกศูนย์ LN ห้าหกศูนย์ศูนย์ ว่า หมวดเนี้ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมเลยละกันนะครับ ครับถ้าเป็นตัว UN เจ็ดพัน นะครับ ก็คือซีรีส์ปี สองพันยี่สิบ กลุ่มที่เป็นระบบสมาร์ททีวีรุ่นเริ่มต้นเนี่ยสามตัว แรกก็คือ LN ห้าหกศูนย์ LN ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ UN เจ็ดพัน เนี่ยพอดีเมนูมันจะค่อนข้างต่างจากเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยววิธีการนะครับ ก็คือตอนนี้ผมตั้งเมนูเครื่องเนี่ยเป็นภาษาไทยไว้นะครับ ก็คือวิธีการนะครับที่จะทำให้ตัวช่องห้านะครับเลขหนึ่งเนี่ยมันกลับมามีเสียงนะครับ ก็คือเหมือนกันนะฮะก็คือให้กดปุ่ม setting ที่รีโมทก่อนนะครับ อ่าจากนั้นนะครับผม อ่ากด setting ที่รีโมทเสร็จแล้วเนี่ยให้ไปที่โหมดเสียงเลยนะครับ ไปที่โหมดเสียงเลยนะครับผม แล้วก็พอเรากดเลือกโหมดเสียงแล้วเนี่ยให้เราดูบรรทัดนี้ครับผมที่ใช้คำว่านะครับ เอ ดี switch นะครับก็คือ เอ ดี switch ก็ย่อมาจาก audio description switch เนี่ยแหละฮะก็กดเข้าไปเลยนะฮะคราวนี้เดี๋ยวหลายๆคนถ้าไม่เจอคำนี้ไม่ต้องงงนะมันจะเป็นคำว่าเปิดใช้งานโฆษณานะครับมันแปลมาจากภาษาอังกฤษตามพจนานุกรมอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวให้เปลี่ยนนะครับสมมติถ้ามันเปิดอยู่เนี่ยให้เราแก้เปลี่ยนเป็นปิดไว้นะครับคราวนี้ตัวเสียงเนี่ยนะครับจะกลับมา เปิดใช้งานได้ปกตินะครับเหมือนเดิมนะครับก็คือวิธีการนะครับใช้งานของไอตัวทีวีนะครับ LG เนี่ยครับทั้งระบบ webOS แล้วก็ที่เป็น Smart ที วี รุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็มีวิธีการแก้ไขนะครับด้วยวิธีทั้งหมดนี้นะครับยังไงก็ลองทำกันดูก่อนแล้วกันนะครับยังไงขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะฮะแล้วก็ฝากช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ